เรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้ย กุ๊ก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  ไก่เฮาตกใจพุ้นน่ะ ไปพุ้นเลย เรียบร้อยเลย เอ้า สบายดี กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC เบิดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมแคมบ้านคือเก่าทุกคน แต่ว่ามื้อนี้อยู่ป่านะ ยามเช้าๆ
มื้อนี้อยู่ดงได้ บ่ได้อยู่แคมบ้านได้
แม่น ทุกคนเอ้ย นี่กำลังตื่นมา
อันนี้
ผิงไฟ มันหนาวแฮงทุกคนเอ้ย ประมาณ 4 โมง 5 โมงแหละ ว่าสิออกไปลัดสายแล้วนะ ไก่เฮาก็หาวดีอยู่ แต่ว่าเวลาไปขึ้นคอน บ่ฮู้ว่าสิหาวคือตอนนี้หรือบ่ ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าติดตามนำกันทุกคน เดี๋ยวไปหาลัดแต่ละจุดแต่ละจุดแยกย้ายกันอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ผิงไฟไปก่อนนะ บ่าวบอลก็กำลังอุ่นท้องบ่ หย่ำมัน
อุ่นท้อง
ฮองท้องนะ มันจี่ไว้คืนนี่ มันแห้งหมดแหละ เพิ่นแอดเพิ่นเอามานะ แต่พอสวนหมู่เพิ่น เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเอามันมา ไก่ป่าเริ่มขันแล้วทุกคน ตอนนี้เอาแยกย้ายออกไปคนละจุดนะทุกคน ลาบก็ได้ ตอนนี้เอาไก่ขึ้นคอนแล้วทุกคน ถ้าโดนนะทุกคนเอ้ย ยังบ่เห็นไก่มา สงสัยมันบ่ข้ามมา เพราะว่ามันอยู่ฟากห้องฟากนะ เดี๋ยวย้ายจุดทุกคน เดี๋ยวย้ายจุดใหม่นั่น จุดนี้มันอยู่คนละฟากห้อง ยังมันบ่มา เดี๋ยวย้ายไปจุดใหม่ก่อน โอ้ มันคันไก่อยู่นี่ เดี๋ยวย้ายไปจุดใหม่ก่อน เรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้ย กุ๊ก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  ไก่เฮาตกใจพุ้นน่ะ ไปพุ้นเลย เรียบร้อยเลย เอ้า มันทุกคน กุ๊ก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  โอ้ย ไก่เฮาตกใจนะ บ่ทันลืม เอ้า มันแต้มหนึ่งแล้วทุกคน อ้าว ตัวแรกของปีทุกคน เดี๋ยว ไปเวียนเอาไก่ก่อน โอ้ย ไก่ตกใจทุกคนเลย โดดค้อนไปเลย กำลังพีจับอยู่ เห็นแล้วเนาะบัดนี้ทุกคน มันตกใจ มันตื่น ตื่นเฮายิงกินนี่ โอ้ ตกใจเลยบัดนี้ทุกคน เฮ็ดได้เนาะบัดนี้ เดี๋ยวเอาไก่ตัวเขาได้แล้วออกมานะ เอา ตอนนี้จับไก่ต่อเรียบร้อยทุกคน พอเป็นไก่ใหม่เนี่ยก็แม่น เฮาเอามาลองแหละ มันตกใจนะ บ่ทันลึง โอ้ มันมาน มันมาน อัน บ่ผิดหวังเลยทุกคน ไก่ทีมงานเอาให้นี่ โอ้ มานอีหลี ไก่ใหม่ทุกคนเอ้ย นี่เด้ 10 นิ้วทุกคน ยังตกใจอยู่ บ่ทันลึง เอา จัดไปแต้มหนึ่งมื้อนี้ทุกคน โอ้ย เพิ่นตกใจ พีจับจนเมื่อย เด้ ขนผุเลย นี่เฮาลี้อยู่นั่นทุกคนเอ้ย ลี้ใกล้ๆ นี่ แล่นอยู่พุ้นแหละ ทีแรกว่ามันบ่เข้า ขัน ไก่เฮาขันแล้วมันบ่ตอบนะ เงียบเลย คราวนี้ชัดๆๆๆ มาแถวนี้ มายืนข้างไม้เลย พอดียิงไม้เลยทุกคน โอ้ อ่ะ มันๆ มันๆ เดี๋ยวเฮาเลาะกลับแคมป์มานี่ทุกคน แต่ได้ยินเสียงยิงอยู่ บ่ฮู้ว่าบ่าวบอลหรือพรานแอดยิงนะ พอเริ่มสวยแล้ว เลาะกลับไป คันมีไก่ขันก็สิต่ออีกนะ คือว่ามื้อนี้ก็หมานอยู่ บ่ผิดหวัง เพราะเมื่อคืนนี้เฮาบ่หมานนะ วานนี้ จากคลิปที่แล้วบ่หมาน คลิปนี้หมานนะ อ้าว เดี๋ยวเลาะกลับแคมป์ก่อนทุกคน เฮ้ย นี่ เอา ลูกชาย เอา เดี๋ยวเลาะกลับแคมป์ทุกคนบัดนี้ คันได้ยินเสียงไก่ขันก็สิต่ออีกนะทุกคน เดี๋ยวเลาะกลับแคมป์ก่อน โอ้ย มีแฮงยาวๆ ทุกคนเอ้ย พอได้เลยก็ได้ กั้นใจย่านมันบ่ได้ โอ้ อยู่กับบ่อนเลย นิ่งๆ เลยทุกคน เอา เดี๋ยวเลาะกลับแคมป์ก่อน นี่ บ่ได้ยินเสียงไก่ขันปู๊นอยู่ต่อหน้า โค้งต่อหน้าทุกคน เฮ้ย เลาะเข้ามาฮอดแคมป์แล้วทุกคนบัดนี้ เฮ้ย โอ้ย เมื่อย เมื่อย โอ้ ฮะ หมานบ่ คือได้ยินเสียงยิงอยู่ ฮะ มัน เด้
โอ้ หมานแท้บ่าวแหลม
ว้าว อีกแล้ว
นี่พกเจือ
นี่ดิ ตัวนี้ นี่เด้
พลาดแล้วเดี๋ยวมา
นี่เด้ ตัวนี้แหละ โดนคอน
อย่ามาชิดเขาเลย
<laughs> เอา
ประมาณนะ
ชุมเจ้าน่าจะยิงหรือไผ
บ่นะ
ไผสยิง
ก็บ่ได้
บนเจ้า
บ่นี่นะยิงมัน
ยิงบ่ถึก
คือของเจ้านั่นแหละ คืนนี้นั่นแหละ
แบบคืนเนี่ย อ้าวกูย
มือเยอะบรรยายเลยจำไม่ใช่ไก่
นะโต
คืน
อยากพอได้หน่อยนะเนาะ
พ่อก็คือกัน
อยู่พอกันนั่นแหละ
เมื่อคืนนี่ก็แม่นจำใช่ไหมคืนนี่ก็
จำเชื่อเลยคือ
เมื่อคืนนี่ก็จำหนูบ่ อ้าวกูย
มีได้ตั้งแต่คืนนี้แล้วมันช่วย
เดี๋ยว
คอยนะเข้าไปแล้วก็
ตั้งแต่คืน
มา
ตอนนี้มันคันแต้มมันมืดก่อนหมู่เลยเข้าไปแล้ว
อยู่ฝากห้องนะ
นั่งเฝ้าฮอดแล้วฮอดไก่ ประมาณ
ทางเฝ้าไกลไปเลย
6-7 เมตรนี่แหละแล้วก็
เฝ้าจนมันไป
เช้าคันมันเช้าคันมานี่ มันเช้าคันแล้วก็ คือว่ามันต้องคันอีกหรือว่ามันติ้งขยับยุบยักแล้วก็ลงค้อนวะ ก็เลยนั่งท่าไก่ตื่นคันไกลๆก็บ่ได้ไปแล้วอ่ะ
ในฝากนะ
นี่นึกถึง บ่ได้บัด มันเช้าคันแล้วพัด
หนุก
บินลงเลยเฮิงบ่แจ้งออกแจ้งออกบินลงเลยบ่ติ้งบ่ยังเลยโอ้ยว่าลุก
อาโกย ลุกไปเลย
ไก่ตัวนั้นก็เช้าคัน
เอ้า มีแต่เฮาคนเดียวแล้วสามารถขนาดนั้น
เออ
นี่ได้นี่
เอามา
ได้เยอะนี่เด้
บ่ผ่านดอกระดับบาแลมเลย
น่ะ เอาเดี๋ยว เก็บเป้เก็บผ้าห่มทุกคนแต่งเครื่องกลับเฮือนได้บัดนี้ เริ่ม
แต่งเครื่องมือเด้ ตอนมาก็แต่งเครื่องมาเด้
ตอนมาก็แต่งมาตอนเมื่อก็แต่งเมื่ออีกบัดนี้เดี๋ยว
อย่าว่าสู้
เดี๋ยว เก็บเครื่องเป้ ที่นอนเท่านั้นแหละ เตรียมเดินทางทุกคนมาดิ นะสตาร์ทรถก็ ยังบ่ปานใด ยังบ่ติดอยู่น้ำมันบ่ลงบ่ได้ไหน มันแนวนี้เนาะ
โอ้ยทดแนวนั้น
<laughs> มันต้องอันไหวคู่ก่อนนะ <laughs> นี่เอาหนักดับเอาเดี๋ยวพวกแรกไปพบไปพอกันอยู่เพื่อนพอทุกคน
เบิ่งคันเร่ง เพื่อมันติด
<laughs> ต้องไหลน้ำมันเนาะไปเดี๋ยวเดินทางก่อนทุกคน
ไหลน้ำมัน
ไปได้ไปได้
ไป
มีแต่อยากดับเรื่อย
โอเคโอเค
มันล่วง นั่น
ฮะ
โอ้ย
อะเด็กบาลี
ฮะ
ย่างแว่บาลี
กินเรียบร้อยแล้ว
มาเพื่อนแล้วทุกคน <laughs> ตัว คน อ้าย อ้วนครับอ้วน จังได๋
สักอย่าง
นะ
มาบ่
บ่เอาน้ำดอกให้เจ้าเอาเมื่อซะ
มาบ่ โอ้ยว่าได้ไร
ได้ยังกิน
เฮ้ย
แกงเฮ็ด
แกงเฮ็ด
แกงเห็ดเลย
ฮะ นะครับ
รถเอารถ
อะไรวะนะ เดี๋ยวกลับมือกันทุกคนไปรถอยู่ไหนเดี๋ยวแต่งเครื่องใส่รถก่อน
มาให้เมียดีใจในจังหวัด
ตอนนี้กลับมาเทือนเลยทุกคนเดี๋ยวขึ้นค้อนอึ๊บ เอาลูกพ่อ ฮะมาเทือนแล้วบัดนี้ อุ้ย หาย เฮ้ยนอนอยู่ ลูกสาวก็ได้ ขนมอยู่นี่พอได้ยังเนี่ย นี่ มาเทือนเลยทุกคน มาทุกคน นี่เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกัน อัน ไก่ที่ได้มาน่ะน่าจะเป็นคาบหนานะเห็นประทานหิวข้าวแห้งนะ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำทุกคน กินข้าวแล้วก็ยังสิไป เฮ็ดเวียกอีกเลยพอเวียกเขาบ่ทันแล้วพ้นอยู่พุ่นเฮือนหลังพุ่นทุกคน เทพื้นเฮือน มันยัง หน่อยหนึ่งนี่แหละ การหนึ่ง มีตำหมักแตงแล้วก็ต้มไก่นะสิไก่บ้านนั่นทุกคนไก่ในคอกนั่นแหละประสบเขาได้ไก่มาทางเฮือนแบบจับไก่ในคอกล่ะ แต่ว่าตัวนั้นสิเป็น เมนูใหม่มื้อหน้านะทุกคนแต่มื้อนี้เดี๋ยวกินข้าวนำกันก่อน ตัวนั้นเอาไว้มื้อหน้านะ เฮ้ย พูดน่ะ โต อีหลากินข้าวจี้ก็เป็นติ แหนมแหนม มันหนาเป็นพดเป็นผื่นแผลลมนะ แม่นบ่ ฮะ ปะแซ่บปะ หลาแซ่บปะ หึ เฮ้ย ยังไง กินข้าว เดี๋ยวกินข้าวทุกคนกินข้าวนำกันก่อนนะ แล้วยังสิไปต่อเวียกต่องานอีก ตำหมักแตง คักอยู่ดอกทุกคนเลย ส้ม ของส้มๆทั้งหลาย นี่ต้มไก่บ้านในของนะ ตัวนั้นน่าจะเป็นเมนูมกนะ ตัวที่ได้มายาเสร็จมก ซื้อ วุ้นเส้นมาใส่ บางเถื่อนะถ้าบ่ใส่วุ้นเส้นก็หาหมักเขือหาปีมาใส่มันจั่งแซ่บ หมกไก่ แซ่บบ่แล้ว มื้อเช้าอ่ะ เริ่มกินเป็นแล้วทุกคนเลย เห็นหยังก็เอาเข้าปากเบิด
ขนาดเห็นแนวนี้เด้อยังเอาเข้าปาก
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิไปต่อเวียกอยู่พุ่นทุกคนแล้วก็เบิ่งกัน ไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็ขอมขอบใจก่อนเบิ่งจบบ่จบกับขอมขอบใจก่อนเลยได้ <laughs> ถ้าผู้ใดเบิ่งจบก็คอมเมนต์บอกแหน่บ่จบก็คอมเมนต์บอกได้ทุกคน แซ่บแห้งบ่เฮ้ย แซ่บแห้งบ่ เริ่มกินเป็นแล้วได้นะ ผู้ใดมีหยังก็ อยากให้กินก็ฝากมาเลยเด้อทุกคนเด้อ <laughs> อันลูกสาวเริ่มกินเป็นแล้วได้ ขนมนี่กินเก่งคือหยังนี่ นี่ทุกคนหลังจากกินข้าวแล้วนะ เดี๋ยวสิมาเทตัวนี้มันเหลือบ่หลาย เหลือในมุมเดียวนี่นะ นี่ เหลือเฉพาะจุดนี่ เฮาเทพื้นตัวนี้แล้วแล้วก็สิ มันแห้งแล้วสิตั้งวงกบนะ ตั้งวงประตูนี่ สั่งมาไว้ เป็นบานคู่นี่ก็วงใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเฮาหาน้ำหาหยังใส่ก่อน มันเหลือบ่หลาย ตอนนี้แล้วเรียบร้อยทุกคนเทพื้นแล้วเดี๋ยวกลับมาเฮือนเลย กลับมาเฮือนแล้วทุกคนนะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะทุกคน ก็ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจเราตลอด มานะ จังได๋ก็คลิปนี้สิได้ปิดไปส่ำนี้ซะก่อนจังได๋ก็ พบพ้อกันในโอกาสหน้าในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย